สาธุขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะค่ะที่กำลังเห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องร่ำรวยมากด้วยโชคลาภค่ะ เป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้วิทย์หนี้วิทย์สินเด้อพี่น้องอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะกลับมาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภอยู่วัดวีระโชติเช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าวันศุกร์ที่แล้วเจี๊ยบก็ขอเลขเนาะค่ะพี่น้องสำหรับเลขแนวทางเนาะค่ะข้ามแม่น้ำโขงตำลาวเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็ได้โชคลาภมากพอสมควรเนาะค่ะพี่น้องก็ถือเลขหลายที่สุดแล้วล่ะในชีวิตเนาะค่ะวางวันศุกร์เมื่อกี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะค่ะที่รับชมคลิปเนาะค่ะแล้วก็อวยพรให้ไปไสกะแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะด้วยความเมตตาจากพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนค่ะ ขอให้ทุกๆท่านเนาะค่ะไปไสมาไสกะได้รับความเมตตาเช่นเช่นเดียวกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะที่ไปไสมาไสได้รับความเมตตาเนาะค่ะจากองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผู้คนรอบข้างเนาะค่ะพี่น้อง อ่าทำบุญกันค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดทำบุญเนาะค่ะ ร้อยหนึ่งเพิ่นก็จะมีท้าวเวสสุวรรณให้เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เว้าบ่ค่อยออกปานใดเด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะถ้าผู้ใดที่รับชมคลิปล่ะ บ่ถูกใจเนาะค่ะพี่น้องก็มีบางคอมเมนต์อยู่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง บ่มักบ่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะบ่มีเวรมีกรรมต่อกันเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเวลามันว่างหลายเนาะค่ะพี่น้องก็เอาเวลาเข้าวัด นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าของเนาะค่ะ ดีกว่าจะเอาเวลามาคอมเมนต์หรือว่าว่าร้ายให้ผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้อง ขนาดเฮ็ดคลิปทำบุญก็ยังถูกเว้า ถ้าเฮ็ดคลิปไปแนวอื่นสิส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องคุมื้อนี้พยายามปลงแล้วค่ะ ถ้าเป็นสมัยแต่กี้เนาะค่ะพี่น้องซกมันคุ้มตาแหลล่ะพวกมันเว้าจั่งซี้ข้อย ข้อยเป็นคนตรงตรงเนาะค่ะ บางเทื่อคำเว้าก็อาจจะบ่ถูกใจบ่เข้าหูผู้ใดก็ขอโทษขออภัยขออโหสิกรรมเนาะค่ะพี่น้อง อาทิตย์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็จะเดินทางเนาะค่ะไปทำบุญนครนายกเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะเจี๊ยบมั่นใจค่ะ ว่าต้องแตกสามตัวตรงบนล่างอีกครั้งเนาะค่ะ ด้วยบารมีองค์เทพเทวาบารมีเจ้าปู่เจ้าย่านาคานาคีที่เจี๊ยบนับถือเนาะค่ะ เจี๊ยบก็ได้เดินทางไปหลายสถานที่ หลายจังหวัดเนาะค่ะก่อนที่จะขอโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้อง คือที่สุดเนาะค่ะแห่งโชคลาภคือปาฏิหาริย์ที่สุดแล้ว ในเรื่องโชคลาภเนาะค่ะชีวิตข้อย เท่าที่ทุกคนติดตามมาในระยะหนึ่งปีเต็มน่าจะคุ้นเคยดีเนาะค่ะ ว่าคนชื่อเจี๊ยบเป็นคนจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างเด้อพี่น้องขอให้ร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนคิดการใดก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเก่าเล่าใหม่แน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ บ่ค่อยมีเวลาตัดคลิปค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแนวทางเนาะค่ะ สำหรับซื้อหวยแม่น้ำน้อยเนาะค่ะแล้วก็ หวยต่างๆเนาะค่ะ สำหรับรัฐบาลก็ให้